Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ปิกนิกในบ้านเด้อค่ะ อากาศฮ้อนฮ้อน ออกไปย่างก็คือสิไหม้แขนเนาะค่ะ แค่นี้ก็ดำพอแฮงแล้ว ปานอีหยังเนาะ แต่ว่าผู้หญิงก็อยากงามทุกคนเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ่ายคลิปจักหน่อยเนาะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ไปต่อผม ไปต่อผมมาแล้วมัน เขาถักเปียอยู่ข้างในนี่แหม มันคันหัวพี่น้องเอ้ย คนมันบ่เคยเนาะ แต่ว่าอยากมีผมยาวอะนะ เพราะผมเจ้าของนี่มันยาว สวัสดีเป็นทางการ สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอสแอลกะเม้ามอยทุกเทื่อเนาะ เวลาสิกินยามใดเนาะ น้ำลายไหลเด้อพี่น้อง เว้ามาล่ะ อยากกินอันตำแตงอันข้าวปุ้นเนาะ เอสแอลก็เลยตำ แล้วก็แก้เผ็ดก็คือฮอทดอก ฮอทดอก เอาไว้แก้เผ็ดพี่น้องคะ ตำแตงธรรมดา บ่มีหยังหลายพี่น้องคะ ตำแตงใส่น้ำปลาร้าซื่อๆน่ะเนาะ แล้วก็มีผักดอง ผักดองดองเองกินเองแซ่บ หอมตุจมูกหุยๆ ผักกะบ่ได้ไปหาซื้อหาหยังดอกค่ะ หานำตู้เย็นนี่ล่ะ คือกะผักอันอิหยังกะล่ะ หญ้าตั๊กแตนของเราเนาะ ตั๊กแตนโยงโย เก็บมาหลายมื้อแล้ว มันสิเหี่ยว มันสิกิน มันสิเน่าก่อนพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มีบักแตง บักพริกเขียวแน่เนาะ กระเทียม เอ้ย บ่แม่น หอม หัวหอมเนาะ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ก็เอามาอวดส่ำนี้ล่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องคะ มากินกับเอสแอล ฮ้อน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 หลาย อากาศฮ้อนๆ ก็อยากกินเผ็ดๆ เนาะพี่น้องคะ ว่านำบ่ นี่ มาเด้อค่ะพี่น้องคะ กินส้มตำ แซ่บ ข้าวปุ้น แดดฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักๆ ฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลองอันนี้เบิ่ง มันสิเสียงดังบ่เนาะ เพราะว่ามันบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ถูกปล่อยธรรมชาติเนาะ มันก็มีเสียงค่อยเสียงดังแน่ เดี๋ยวมาใกล้ๆ แล้วมันสิเหี่ย เผ็ด ตำแบบอย่างเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ อยากผัดอันนี้เนาะ เพราะว่าต้องผัดเด้ เดี๋ยวมันสิกินบ่ทัน มันสิเน่าพี่น้อง ยอดมันที่มัน มองปลายๆมัน มีความชื้น บ่แห้งเนาะใส่ถุงไว้โดนๆมันก็สิเน่าเนาะ คันตีฟิตไว้มันก็ไปทางอื่นน่ะมันบ่คือกันเนาะ นอกจากเฮาสิลวกก่อน โอ้กินยากแท้นี่เนาะเป็นตาน่าใส่มือตุ้ยซะพี่น้อง ใส่มือตุ้ยเนาะ แต่ว่าย่านแสบมือพี่น้องเอา เว้าฮอดไสแล้วฮอดหม้อง ต่อผมบ่ ก่อนสิเว้าต่อกินก่อนพี่น้อง โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ฮอทดอก รสเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มันหลายหลาย มันจะมาอ้วน ถูกกินอันนี้ ส้ม ผักเก็บธรรมชาติเหรอพี่น้อง ก็ ดองกับ หัวผักกาด ผักกาดหัวแหลม โอ้ เผ็ดขนาดแล้วพี่น้องเลย ว่าสิเฮ็ด กินแบบฝรั่งให้พี่น้องเบิ่ง อยากเบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดกินให้เบิ่ง ใช่ป่ะ ไม่ ดูดน้ำ ฮอทดอกอันนี้ คือมันหลายแท้ฮอทดอกเขาก็มีหลากหลายยี่ห้อเด้อพี่น้อง มีอันน้อยอันยาวอันอ้วนอัน สั้น หลากหลายเนาะ แนวแก้เผ็ดอีกอย่างมันคือบักแตงกวาตำบักแตงกวา ผักกับบักแตงกวา เนาะ เขือเทศหวาน โอ้ เผ็ด หอม นี่ก็หอม ม่วน โอ้ยเผ็ด ตายตาย มื้ออื่นจะไปเที่ยวต่างจังหวัด กินผักปั่นกระต่าย เนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินตำแตง บ่มีกระปู มื้อสิไปหาตกอีกระปู ไปตกปูตกปลาหาอยู่หากินไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แฟนหยุดงาน 2-3 มื้อพาไป อีกแล้วค่ะพี่น้องหาไปหาอยู่หากิน มัน ทะเลมันไกลจากบ้านเนาะ ตัวต้องรอแฟนว่าง มันหลายหลายพี่น้อง กินฮอทดอกนี่ บางยี่ห้อนี่มันหลาย เฮ็ดให้อ้วนเด้อพี่น้องไขมันเนาะ ทรงผมเก่า แฟนเพิ่นบ่มัก ผมยาวบ่คือเธอว่าซั่นว่า มันบ่คือผมเธอ ผมปลอมเนาะ ผมอีหลีอยู่ผมจริงแต่ มันบ่สีเดียวกับของเจ้าของ ว่าแล้วบ่พี่น้อง แฟนเลยให้เอาออก เอาออกเธอแกะออกให้ฉันตัวแกะบ่ได้แล้วเนาะ จะได้เงิน ก็มาเมียผมสั่น ผู้ชายร้อยไปเฮ็ด เบิดไปตั้ง 2,000 2,000 เงินนี่เด้อเงินเดือนมาก็พี่น้อง ปลูกได้จังมือ แกะออก แฟนว่าเธอจะไปหาเห็ดเกียได้ล่ะผมเธอก็งามแล้วดันมา พี่น้องเอามันสิยาวเนาะ บ่เฮ็ดคลิปยาวหรอกเฮ็ดคลิปกินนี่ได้กินสั้นๆแต่ว่า กินไปเมาไปคุยนั่นคุยนี่กับพี่น้องไปมันก็เลย ยาวเนาะพี่น้องว่านั่นบ่ เผ็ดพร้อม ออกฮ้อนปากโอ้ เวลาเอเดลตำเนาะยุ้มพริกอ่ะพริกแห้งอ่ะ เป็นกำเลยนะพี่น้อง เอาแบบสะใจเลยกินแบบ ตาตีตาเหลียกตาตื่น <laughs> ฮ้อนปากเลยล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแนวอัน แก้เผ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้มันหลายแท้ เนาะเดี๋ยวว่าค่อยมักมันหลายเนาะ แต่ว่าจะคุยโดนหลายเนาะ เอามาสู่พี่น้องซ้ำนี่ล่ะ คุยไปกับเมาไปเห็นบ่ค่ะไปกินหลังเวทีล่ะ กินโดนหลายบ่ดีดอกพี่น้อง ก็เดี๋ยวอยากคุยน้ำซื่อล่ะเนาะเอามาฝากส้มตำ ง่ายๆสไตล์เอสเอลก็ตำแตงใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแดกนัวๆเนาะบ่ใส่อีหยังอีกหลายเนาะกับผงชูรสปรุงปลาว่าไปนั่นเนาะน้ำมะขามเปียกแน่ มะเขือเทศแน่เนาะ ก็ หาผักอีหยังได้ก็เอามากินโอ้เสียดายนี่เฮ็ดได้ผักกินบ่เบิดนี่อื่นไปตั้งอย่างว่าโน่อันลวกตีฟิตเป็นบ่พี่น้องคือสิพัดไว้ พัดจังไดพัดเอาไปนำบ่ ห่อไปกินข้าว ห่อไปกิน ทะเลเนาะ ผัด น้ำมันหอยเนาะ เอาแล้วเริ่มย่างอีกแล้ว <laughs> กราบลา FC พี่น้องทุกผู้ทุกคนเอสเอลก็มาหยอกเย้าอยากเว้าหัวนำจักหน่อยนี่นะเพราะเป็นพิธีทางการคิดฮอดเนาะค่ะคลิปนี้อากาศมันร้อนสิไปหาถ่ายคลิปไปเก็บหญ้าเก็บผักอ่ะคือสิบ่ไหวมันอากาศมันร้อนโพดเดี๋ยวมันสิเป็นลมพี่น้องค่ะเฮ้ยผู้เฒ่าอ่ะย่างอากาศร้อนๆมันเสียย่างน้อยเดียวก็แหบแหบแหบแล้วเด้เนาะพี่น้องว่าน้ำบ่เอาต่ออีกแล้ว <laughs> ไปละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark ทำในเด้อค่ะเอามาหยอกล้อพี่น้องให้น้ำลายหยืยจังหน่อยนี่นะแต่คนกินกันนั่งยำยำย่ายไงเนาะ <laughs> ว้าวหยอกว้าวหัวกับพี่น้องอีกแล้วไปละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองกิจการงานเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะ ลืมอย่างล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ SL life style เบิ่งโฆษณาให้เอเต่านำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ได้รายได้ <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้เก็บเงินสะสมไปหาทำบุญ ความตั้งใจยังเหมือนเดิมพี่น้องเอ๋ยกินน้อยเดียวกะจังซี่ล่ะผู้เฒ่ากินเนาะแต่ว่าความอยากนะเวลาเฮ็ดน่ะเฮ็ดหลายหลายอยู่บ้านคือกันเฮ็ดนั่นแจกพี่แจกน้องกินก็ยังบ่เบิดเด้อคาบหนึ่งนะเวลาเอสเอลเฮ็ดกับข้าวเนาะแบบว่าเฮ็ดเทื่อละหลายหลายกินบ่เบิดจักเที่ยดอกคันกินบ่เบิดก็มีแต่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะแต่ว่าขนมเส้นนี่มันใส่ตู้เย็นบ่ได้เด้มันแข็งกินบ่แซ่บเนาะแต่ว่าตำแตงนี่พอสิใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้อยู่เนาะไว้กินก๊อกสองเนาะว่านำบ่อันนี้ก็เอาไปย่างรอบสองให้มันออกหลายๆมันสิแซ่บอยู่เด้เนาะมันต้องลองเพราะว่าเสียดายของซื้อมาแล้วมันกินแล้วมันมันหลายพี่น้องมือขนาดเอามาวางอยู่ในถาดมันยังมันเลยเพราะว่า SL ย่างบ่ได้ทอดบ่นั่นเนาะเพราะฉะนั้นน้ำมันมันมาจากไสหลายกระโดกกระเดะเนาะเอาความจริงมาเว้ากันสำหรับ SL ก็ร้องเพลงบ่เป็นคือเก่าแหละอยากร้องเพลงให้พี่น้องฟังจากเพลงนี้นะประเทศไทยประเทศไทยทำไมมันเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองของไทยเป็นจังไดล่ะพี่น้อง SL คือเป็นห่วงแท้เป็นห่วงหลายหลายเบิ่งข่าวอยู่ทุกมื้อพี่น้องค่ะลุ้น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 ไปนำประเทศไทยนำคนไทยนำชาวไทยคนยากไร้รอความหวังไปเรื่อยว่านํบ่พี่น้องปันได้มันสิเกิดปันได้มันสิดีเนาะบานำบ่อาฮ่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 าประเทศไทยข้อยจำได้อยู่พี่น้องการละครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนมาตั้งแต่ยังไม่ทำช่องยูทูบเบอร์ SL ได้ฝันเห็นฝันว่าท่านในหลวงร.9ท่านมาเข้าฝันมาบอกฝากประเทศฝากลูกหลานแน่เด้อว่าซานตกใจสะดุ้งตื่นยึกอุ้ยคนธรรมดายัง SL ติสิไปซอยอีหยังได้พี่น้องได้แต่เบิ่งล่ะค่ะ <laughs> เอาเว้าเล่นเว้าหัวความฝันมันความจริงพี่น้องแต่ว่ากับฝันอีหลีเนาะเกิดมาก็บ่เคยฝันจังซี่เที่ยก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องใจหน่อยว่าเคยฝันเห็นท่านเนาะพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทย คิดได้อีหยังอีก คิดอีหยังบ่ได้แล้วค่ะ อันถือไมโครโฟนฮอทดอกอยู่ <laughs> ว่าสิร้องเพลงหยังร้องเพลงอำลาลาละเด้อคลิปนี้ คลิปนี้ SL ก็สิไปละเอาผ้าเขาไปเก็บโอ้ยบ่แม่นผ้าเขาเอา ขนมเส้นโอ้ส้มตำแตงกวาโอ้ยจักเว้าอีหยังเองน้องพี่นี่ผีเขาผีออก <laughs> โอ้ยขอโทษพี่น้องคะ ลาแล้วก็บ่ไปจักเทียเดี๋ยว FC สิด่า ไปละค่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อหอมปากหอมคอเว้าเล่นเว้าหัวเนาะ คนมักม่วนผู้เฒ่าอยากมีความสุขเอ้ยความเฒ่าโอ้ยผู้เฒ่าก็อยากมีความสุขผู้เฒ่าขี้เหงาหาเรื่องมาเว้ามากวน FC จักหน่อย มาล่อ FC มาล่อพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนไปละค่ะเว้าเล่นเว้าหัวอีกแล้วยายนี่ก็เลยเนาะยายเฮ็ดเดี๋ยวเงาว้าย <laughs> ไปละ มันปัง